นายแพทย์ภานุมาศ ยานเวสกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยถึงสถิติ จากข้อมูลบูรณาการ 3 ฐานผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน กรมควบคุมโรค พบว่าสถิติ 5 ปี ในปี 2563 ถึง 2567 มีผู้เสียชีวิตรวม 87,142 ราย เฉลี่ยปีละ 17,428 ราย พบว่า80%ของผู้เสียชีวิตมีสาเหตุจากรถจักรยานยนต์ เฉพาะข้อมูลในปี 2567 มีผู้เสียชีวิตทางถนน 17,477 ราย เป็นผู้เสียชีวิตโดยมีสาเหตุจากรถจักรยาน 14,144 ราย หรือมีผู้เสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ 3 รายในทุก 2 ชั่วโมง นอกจากนี้ระบบคลังข้อมูลด้านการแพทย์ ปี 2565 พบว่าผู้เข้ารับการรักษาด้วยสาเหตุจากอุบัติเหตุทางถนนกว่า 1 ล้านราย ผู้ป่วยใน 212,271 ราย และผู้ป่วยนอก 848,295 ราย ค่ารักษาพยาบาลกว่า 7,000 ล้านบาทต่อปี และในจำนวนนี้เป็นค่ารักษาพยาบาลที่เกิดกับการใช้รถจักรยานยนต์ถึง80%จากระบบเฝ้าระวังการบาดเจ็บกรมควบคุมโรค พบว่าในห้วง 5 ปี ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลไม่สวมหมวกนิรภัยถึง84%และผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยบาดเจ็บที่ศีรษะมากกว่าผู้สวมหมวกนิรภัยถึง 8 เท่า ดังนั้นการสวมหมวกนิรภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยลดการบาดเจ็บและเสียชีวิต จึงขอแนะนำให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือใกล้และควรเลือกหมวกนิรภัยที่ได้รับมาตรฐานและต้องใส่สายรัดคางให้เรียบร้อย